คลื่นลมแรงอ่าวประจวบคีรีขันธ์สูงกว่า 3 เมตรค่ะ วันที่ 14 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา จากอิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ทำให้อ่าวประจวบในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์มีคลื่นสูง 2-3 เมตร ความเร็วลม 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้น้ำทะเลปะทะแนวคลื่นกันคลื่นอย่างรุนแรง ระดับน้ำขึ้นสูงเกือบถึงสะพานสราญวิถี ถนนเลียบชายทะเลบางส่วนน้ำซัดขึ้นผิวจราจร ตั้งแต่รั้วกองบิน 5 ถึงเขาตาม่องร่าระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร แนะประชาชนงดใช้เส้นทางสัญจรชั่วคราว โดยคลื่นทะเลซัดปะทะเขื่อนกันคลื่นสูง 3-5 เมตร เลยเสาไฟฟ้าส่องสว่างริมเขื่อน ช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่ระดับน้ำทะเลขึ้นสูงสุด มีชาวบ้านหลายรายเดินมาดูทะเลและบันทึกภาพความแรงของคลื่น ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปเดินเล่นพร้อมถ่ายภาพเซลฟี่โดนละอองน้ำอย่างสบายใจ นอกจากระดับความแรงของคลื่นทะเลแล้ว ส่งผลให้ทางเท้าบริเวณเขื่อนกันคลื่นยุบตัวเป็นระยะทาง 10 เมตร โดยทางเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นำรั้วเหล็กตั้งขวางทางไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและมวลน้ำที่ซัดขึ้นถนน บางจุดมีน้ำเจิ่งนองรอการระบาย ขณะที่เรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่และเรือประมงพื้นบ้าน ต่างนำเรือไปจอดหลบมรสุมบริเวณที่ปลอดภัยที่เกาะหลักเกาะแรดเกาะไหหลำเขาล้อมหมวก ภายในกองบิน 5 อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และบริเวณวนอุทยานเขาตาม่องล่ายเพื่อป้องกันความเสียหาย